สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของโรคแพนิคนะคะ Panic disorder คืออะไร มีเกณฑ์การวินิจฉัยอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะคะ โรคแพนิคหรือ Panic disorder นะคะ เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันบ่อยขึ้นในสังคมปัจจุบันนะคะ สังเกตได้จากการที่เราใช้คำว่าแพนิคกันมากขึ้นนะคะ เช่นเวลาพูดกับเพื่อนที่กำลังตกใจ เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง มักพูดว่าอย่าแพนิคมีสติเข้าไว้นะเธอ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามเราอาจไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วอาการต่างๆ ที่บ่งชี้ว่าเป็นโรคแพนิคนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ โรคแพนิค Panic disorder ก็คือโรควิตกกังวลชนิดหนึ่งนะคะ หรือเรียกว่าโรคตื่นตระหนกนะคะ ผู้ที่เป็นมักจะมีความรู้สึกกลัวนะคะ ตื่นตระหนกเป็นอย่างมากนะคะ แบบไม่คาดคิดมาก่อน และเกิดขึ้นซ้ำๆ จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และมีความวิตกกังวลว่าจะเป็นขึ้นมาอีกนะคะ อาการของโรคแพนิคเป็นอย่างไรนะคะ ท่านสามารถที่จะประเมินตนเองเบื้องต้นได้จากแบบทดสอบนะคะ ว่ามีความกลัวหรือวิตกกังวลหรือความอึดอัดไม่สบายใจอย่างรุนแรง เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยมีอาการในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ตั้งแต่ สี่ อาการขึ้นไป ซึ่งอาการในหัวข้อดังกล่าวนั้นนะคะ หนึ่ง ก็คือใจสั่นใจเต้นแรงนะคะ หรือใจเต้นเร็วมากนะคะ สอง เหงื่อแตกนะคะ สาม ตัวสั่นแล้วก็มือเท้าสั่นนะคะ สี่ หายใจไม่อิ่มหรือหายใจขัดนะคะ และ ห้า รู้สึกอึดอัดหรือแน่นข้างในนะคะ หก นั้นเจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกนะคะ เจ็ด คลื่นไส้ท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ และ แปด วิงเวียน โคลงเคลง มึนตื้อหรือเป็นลมนะคะ เก้า ครั่นเนื้อครั่นตัว หนาวสั่น ร้อนวูบวาบเหมือนจะเป็นไข้นะคะ สิบ นั้นรู้สึกชาหรือรู้สึกซ่าๆนะคะ และ สิบเอ็ด รู้สึกเหมือนสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือที่เรียกว่า dispersonalization นะคะ สิบสอง กลัวคุมตัวเองไม่ได้หรือกลัวเป็นบ้า และ สิบสาม นะคะ กลัวว่าตนเองกำลังจะตายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคแพนิคจะมีอาการที่เรียกว่า Panic Attack นั่นก็คือกลุ่มอาการตามที่ปรากฏอยู่ในแบบทดสอบนะคะ ตั้งแต่สี่ข้อขึ้นไปนะคะ โดยเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างคาดการณ์ไม่ได้ และมีอาการอื่นๆ ต่อเนื่องจากอาการเหล่านั้น เป็นเวลานานกว่า หนึ่ง เดือนหรือมากกว่านะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง กังวลว่าเกิดอาการขึ้นอีกอยู่ตลอดเวลานะคะ สอง กังวลว่าอาจเกิดโรคร้ายแรง หรือกังวลเกี่ยวกับผลติดตามมาอย่างเช่น คุมตัวเองไม่ได้ เป็นโรคหัวใจ เป็นบ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และ สาม พฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะคะ อย่างเช่น ไม่กล้าอยู่คนเดียว เพราะกลัวจะเกิดอาการขึ้น หรือไม่กล้าใช้ชีวิตประจำวันตามปกติที่เคยทำเป็นประจำนะคะ เนื่องจากการเกิดอาการมีอาการคล้ายกับโรคอื่นได้อย่างได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่น อาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว จึงจำเป็นต้องตรวจร่างกายเพื่อค้นหาโรคทางด้านร่างกายที่อาจเป็นสาเหตุให้มีอาการนั้นๆก่อนนะคะ อย่างเช่น ตรวจคลื่นหัวใจ หรือส่งเจาะเลือดวัดระดับไทรอยด์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ทั้งนี้แม้ว่าผลการตรวจร่างกายปกติดี ก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยได้อย่างชัดเจนว่าเป็นโรคแพนิค Panic disorder นะคะ เนื่องจากว่ายังมีโรคทางจิตเวชอื่นๆ สามารถเกิดอาการ Panic Attack ได้เช่นกันนะคะ ได้แก่โรคกลัวเฉพาะอย่างนะคะ หรือ Specific Phobia กังวลหรือหวาดกลัวอย่างรุนแรงต่อการอยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง โดยเฉพาะนะคะ หรือมีอาการต่อสถานการณ์เพียงไม่กี่สถานการณ์เท่านั้น เช่นการขึ้นลิฟต์นะคะ โรคกลัวสังคมหรือ Social Phobia กังวลต่อการพบปะผู้คน อาจรู้สึกประหม่าหากต้องอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามีคนจับจ้องมาที่ตนเอง เช่นการพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมากนะคะ โรคทางจิตเวชอื่นๆ เช่น โรคย้ำคิดย้ำทำนะคะ Obsessive Compulsive Disorder เช่น บางคนหลีกเลี่ยงสิ่งสกปรก เนื่องจากหมกมุ่นกับการกลัวติดเชื้อโรคนะคะ โรคเครียดภายหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงนะคะ เอ่อ เช่น หลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่เกี่ยวข้องกับความกดดันที่รุนแรงนะคะ โรควิตกกังวลจากการพรากจากนะคะ เช่น หลีกเลี่ยงจาก เอ่อ การห่างจากบ้านหรือญาติ รวมทั้งโรคทางอารมณ์นะคะ อย่างเช่นโรคซึมเศร้า ก็สามารถเกิด Panic Attack ได้เช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุของโรคแพนิคเกิดจากอะไร โรคแพนิคเกิดขึ้นได้ในคนทั่วไป เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะคะ สาเหตุทางกายนั้นได้แก่ปัจจัยด้านพันธุกรรมนะคะ ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรควิตกกังวล ก็มีโอกาสเกิดอาการได้มากกว่าคนที่ไม่มีประวัติในเครือญาตินะคะ ปัจจัยด้านฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้สารเคมีในสมองเสียสมดุลการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติผิดปกติไปนะคะ เกิดเป็นโรคแพนิคได้นะคะ สาเหตุทางจิตใจนะคะ ก็คือความเครียด ความวิตกกังวล พฤติกรรมหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคได้นะคะ อย่างเช่น การใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออยู่กับมือถือเป็นเวลานาน พักผ่อนน้อย ไม่ออกกำลังกายนะคะ หรือต้องเผชิญกับสภาวะกดดันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง อย่างเช่นการสูญเสีย หรือว่าผิดหวังอย่างรุนแรงนะคะ วิธีการรักษาโรคแพนิค Panic disorder ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง หรือทำให้มีอันตรายถึงชีวิต แต่ทำให้เกิดความกังวลกับผู้ที่เป็น และต้องรักษาหากกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้โดยปกติ ซึ่งการรักษานั้นแบ่งออกได้เป็นสองวิธีด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง การรักษาด้วยตัวยานะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาทในสมองนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคแพนิค ดังนั้นการรับประทานยาเพื่อไปปรับสมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง จึงมีความจำเป็นและใช้เวลาในการรักษาประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนนะคะ โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคของแต่ละบุคคลนะคะ จากการศึกษานั้นพบว่าประมาณ หนึ่งในสาม ของผู้ที่เป็นโรคนี้สามารถหายขาดได้นะคะ สอง การรักษาทางใจนะคะ ก็คือการทำจิตบำบัดประเภทปรับความคิดและพฤติกรรมนะคะ ซึ่งมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ฝึกหายใจในผู้ป่วยที่มีอาการหายใจไม่อิ่ม หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากอาการโดยหายใจเข้าให้ท้องป่อง และหายใจออกให้ท้องยุบในจังหวะที่ช้า ซึ่งจะทำให้ร่างกายค่อยๆปรับตัว หลังจากนั้นร่างกายจะเริ่มผ่อนคลาย และอาการก็จะค่อยๆดีขึ้น และหายไปเองค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์ของตน ตั้งสติบอกกับตัวเองว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะคะ สามารถหายได้และไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ ต่อมาก็คือการฝึกการคลายกล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะหรือปวดตึงกล้ามเนื้อนะคะ การฝึกสมาธินะคะ การฝึกคิดในทางบวกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การรักษาโรคแพนิคนั้นควรต้องรักษาทั้งสองด้านควบคู่กันไปนะคะ โดยการศึกษาวิจัยนั้นพบว่าการรักษาด้วยยาควบคู่ไปกับการรักษาทางด้านจิตใจ เป็นการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดค่ะ